อ่ะสวัสดีครับคุณพ่อถนอมสวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามาตามต่อน้ำกันนะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่อถนอมนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับงวดที่ผ่านมาคุณพ่อถนอม เลขวิ่งตัวเดียวไม่พลาดนะพ่อเนาะ
บ่พลาด
ครับ คุณพ่อถนอมให้วิ่งยังก่อพ่อ
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์บนล่างนะครับ
บนล่าง
ครับ เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อคุณพ่อถนอมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาตามต่องวดนี้นะครับ เป็นอย่างไหนคุณพ่อฝันดีอยู่บ่แล้วมาเข่าคากแผลเด็ก
มันผิดแต่มันบ่ได้สองตัว
ครับ
มันได้แต่วิ่งเอางวดนี่มันได้สองตัว
ครับ
งวดนี้
จับคู่บ่ถึกนะพ่อเนาะ
จับคู่บ่ถือ
เลขเด่นเลขวิ่งนี่เข้าดีปานยัง
เออ อืม ถ้างวดนี้ถ้าวิ่งก็วิ่งเกต
แน่เอาเลยบ่พ่อ
เอาเลย
ได้มาแล้ว
เอาเลยกบ
เออได้แล้วครบเออวิ่งเกต
บ่รอดเนาะพ่อเนาะ ปล่อยก่อนใครครับ
อืม
ได้มาแล้วค่ะเนาะพ่อ
เออ ได้แล้ว
เป็นจะได้พ่องวดนี่
อ่าบาทนี้ก็เจ็ดสามเจ็ดสอง
อืมเจ็ดสามเจ็ดสอง
อืม
ตัวเลขคือได้ชุดนี้
ชุดนี้
ค่ะสิเขา
สองคู่คือเก่า
มันสิเขาอยู่บ่พ่องวดนี้เฮา
งวดนี่ก็เอาเขางวดบางหันมันเขาวิ่งเด้
เอาเป็นคู่ตรงๆบ่ได้บ่งวดนี้
มันเขาวิ่ง งวดนี้มันก็สิบ่ได้อยู่บ่สองตัวอันนี้ก็วิ่งเลยเจ็ดนี่บ่มีพลาดขึ้นกับศูนย์บางหัน
อืม เลขวิ่งเดินดีเนาะพ่อเนาะ
เดินดี
ค่ะ
เดินดี
เอา FC ที่เพิ่นติดตามรับชมอยู่
อ่า
อ่าว่าจังไดงวดนี้
หมอเลขสิออกหมอเลขสิออกเขาเจ้าก็โทษย่ำเขาเจ้าหักบ่ได้เว้าโดนเว้าคำสองคำเขาก็เจ้าเฝ้าซื้อบ่ได้นะเขาเจ้าสิไปเรียนเลขวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้
อ่าพี่น้องวิ่งโตวเดียวค่ะโตวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวสำหรับเลขวิ่งนะคะ
อ่า อืม อืม
ไม่ให้หลายตัวเนาะพ่อเนาะนะคะ
อืม ให้ตัวเดียวนี่ละ
บ่ให้หลายบ่พ่อ
บ่ให้หลาย
โอ้เพิ่นย่าน FC เปลืองเงินเนาะ
ป้าตามหลักนี่ถ้ามันมัน
มันเป็นจั่งใดค่ะ
บ่อนถ้ามันมันขึ้นต้นมันสิลงของเฮาอยู่เด้อันนี้มันผัดอยู่ท้ายแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออ มันอยู่ท้ายซุ่มพระเจ้าก็บอกพระเจ้า
ว่า
พระเจ้าก็ว่า ถามก็วิ่งศูนย์เฮาผัดคือมักอยู่ท้ายพระเจ้าก็ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้พ่อผู้เฮ็ดนี่พ่อก็ว่ามันเคยมาเดียวๆเลยนะถ้าแม่นมันยืนศูนย์จังซี่มันสิลงทั้งทั้งพ่ออยู่พ่อว่า
อืม ค่ะ
งวดนี่ว่ามันสิงวดนี้ก็บ่พลาดดอกเลขวิ่งนี่ก็บ่พลาดงวดนี้
ค่ะ
เข้าปั๊บเลยล่ะ
งวดที่ผ่านมาก็แน่นอนนี่เนาะพ่อเนาะศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์พอวะ
เออ ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือกันนี่ล้านเปอร์เซ็นต์คือกัน
ครับ
ศูนย์มาล้าน
งวด
งวดนี้ก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
มันใจคือกันงวดนี้
คือเก่า
ค่ะ
มันต้องได้แล้ว
ครับ
มันเวียนไปเวียนมานี่มันต้องได้
นี่ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อถนอมให้วิ่งศูนย์บนล่างนะครับเพิ่นว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันตัวเจาะบ่เข้าพ่อน้อมให้ศูนย์สี่กับศูนย์สองนะครับพ่อน้อมก็เน้นๆให้คือศูนย์สองนะครับงวดที่ผ่านมานะครับอ่ะสำหรับงวดนี้คุณพ่อถนอมกับปล่อยมาแล้วนะครับ
เอา เออ
โตได้ก็พ่อล้านเปอร์เซ็นต์พองวดนี้
เจ็ดสามเจ็ดสอง
ครับ
วิ่งเจ็ดงวดนี้
วิ่งเจ็ด รับประกันให้เก่าเนาะขอเนาะ
รับประกันคือเก่า
FC ฟังเลยพ่อ
ฮะ
งวดนี้เว้าสู่ FC ฟังเลยจ้ะเป็นจั่งใดเฮาสิ
เออ
เป็นตาได้นำเพิ่นบ่
งวดนี้ก็ซุ่มเสี้ยนเลขวิ่งก็วิ่งเอาเลย
ค่ะ เด็กวิ่ง
ตัวนิ่นมันนี่เจ็ดสามงวดนี่
อืม
เจ็ดสาม
ค่ะ
ตัว
ตัวเน้นเจ็ดสาม
เจ็ดสามตัวนิ่น
ครับเจ็ดสามกับยังพอ
เจ็ดสามกับเจ็ดสอง
เจ็ดสามกับเจ็ดสองเจ็ดสามกับเจ็ดสองเน้นตัวใดพอวันนี้
ฮะ
ให้เน้นๆตัวใดวันนี้
เจ็ดสาม
วงกลมเจ็ดสามให้เนาะครับเนาะ
วงกลมเจ็ดสามไปเลย
ปากกาแดงไม่มีเหรอ
ปากกาแดงหมด
อืม
อืม
บนล่างคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
แก้ให้ FC เบิ่งก็แล้วมันคือไปจั่งซั้น
เขาตัวโตวิ่งเนาะครับเนาะ
เข้าตัววิ่งบ่ถ้าแม่นมันศูนย์เป็นหลักนี่มันสิลงอยู่เดะ
ครับ
เพราะว่าลงแน่นอน อันนี้มันอยู่ท้ายเนาะ
ครับ อืม
มันอยู่ถ่ายพอติพ่อ
เออ มันอยู่ท้าย ถ้าแม่นศูนย์ยืนนี่มันสิลง
อืม
ใส่ปรับเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะพอเนาะ
อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
ครับ
อืม
คุณพ่อกับมันใจล้าน
อืม
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ถ้าไผอันนั้นก็ให้หาตัวใส่เลย ถ้าไผได้ตัวเด่นมาใส่กันเลย
ไปหาได้จากโอ้ไผมีตัวเด่นเอามาใส่เลย
อืม เอามาใส่เลยเจ็ดน่ะ
ค่ะ
เอาจับมาใส่เจ็ดเลยแม่นบ่ครับ
จับมาใส่เจ็ดเลย
อืมครับครับ
ใครมีตัวไหนหยิบจับมาใส่นะคะ วันนี้พ่อมั่นใจว่าเจ็ดมาแน่
เจ็ดมาเจ็ดมาแน่นอนงวดนี้
ขอให้เขาโตเจาะเนาะพ่อเนาะงวดนี้นะครับ
อืม เอาโต เข้าตรงๆเลยละงวดนี่เอาเข้าตรงๆเลย
ครับ เป็นไหนบอกฝันน่ะดีในบอกพ่องวดนี้
บ่บ่ท่านละฝันได้หยังอยู่
ยังบอกฝันบ่ยังเนาะครับเนาะ
บ่บ่
แต่ว่าเอาไปเนี้ย
เออ จักอันนั้นก็อาจจะ
เอาตัวเด็ดตัวนี้แหล้วเนาะครับเนาะ
ได้อยู่ดอก เอา เด็ดตัวนี้ละบ่
ค่ะ
ครับ
ของแต่อันนั้นดอก
อืม
นี่ก็ว่ามันสิกลับอยู่นั่นล่ะ
ครับ
เป็นจะได้ก็พ่อ
เออ ว่ามันสิเข้าอยู่นะเด้งวดนี้งวดบางหันมันก็โว้ย
ตับบ่งวดนี่
เอองวดนี้ให้มันตรงๆเลยนะ
โอ้
อืมครับ
พ่อว่าให้ตรงๆเลยพี่น้องงวดนี้
ส่วนมากเขาเจ้าก็เรียนเลขวิ่ง เขาเจ้าก็ได้อยู่ได้หลายคนเติบอยู่ดอก
ค่ะ
พอเลขออกเขาเจ้าก็โทรมาเลย
ครับ
อืม
โทรโทรเข้าโทรเข้าเลขวิ่งมันบ่ฟาด
เลขวิ่งมันบ่พลาดติพ่อ
มันจะปัดปับปับเลยเลยเลขวิ่ง
ค่ะ ก็แสดงว่า FC ที่ติดตามมาหลายๆเพิ่นก็
เออ
สิเน้นเลขวิ่งเป็นส่วนใหญ่แม่นบ่ค่ะ
เออ ส่วนส่วนมากซุมเขาเจ้ามีเงิน เขาเจ้าเรียนเลขวิ่ง
เอ่อ คนที่ทุนหลายจั่งซี้บ่ค่ะ
ทุนทุนหลาย ซุมเขาเจ้า
ค่ะ
มีอันนั้นผู้ทุนหน่อยมันก็บ่ได้หลายคือว่านั่นล่ะมันผู้ละร้อยสองร้อยนี่เนาะ
ค่ะ ผู้ทุนหน่อยก็ได้น้อย
ได้หน่อย
ผู้ทุนหลายนี่คือได้หลาย
ได้หลาย อันนี้เขาเจ้าก็ พอลงไปนี่เขาเจ้าก็
ค่ะ
เบิ่งดูเด้นี่
เลขวิ่งเฝ้าจับไว้เลยสิบ่คะพ่อ
เออ ฟ้าวจับไปเลย
อืม FC ผู้เป็นในค้าประจำของพ่อ ผู้ติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อ
อืมพอเข้าไปสมเด็จมืออื่นพ่อก็สิจับไว้อยู่เด้อัน
เอ่อ พ่อสิจับไว้ตัวใดค่ะ
เจ็ดสาม
อ๋อลอตเตอรี่นะพ่อเนาะ
จับลอตเตอรี่ไว้อยู่เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามนี่แหละพ่อสิเอาไว้
โอ้อีพ่อสิจับไว้เจ็ดสามกับเจ็ดสองแสดงว่าคัน
ถ้าได้เข้าไปมืออื่นสิจับไว้จักใบสองใบอยู่หรอก
จะไปตลาดนี้ต้องเฝ้าจับไว้เลย
เออ จับไว้
นะพี่น้อง จับไปเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กันพลาดนะพ่อเนาะ
เออซุ่มอยู่บ้านเขาเจ้าถามแล้ว
ค่ะ
ถามบอกเขาเจ้าเจ้าว่านนี่ซุ่ม
อืม
แต่ตะว่ามาตัวไหน
โอ้ เลขออกปุ๊บได้ปั๊บตัวนี้
ได้ปรับ มาทายมากันนั้นได้เลย มาถามได้เลย
ค่ะ โทรมาถามก็ได้
โทรมาถามก็ได้
ถ้ามาจากกับ F FC ก็ให้โทรมาถามได้เนาะคะเนาะ
เออ เออ ถ้าบอก
รับอยู่ว่าล่ะโทรศัพท์นั่น
ถ้าบอกคาบใจกับเบิ่งอยู่ในจีบแล้วก็บ่มีเปลี่ยน
ค่ะ ตัวเดียว
ตัวเดียว
ค่ะ
บ่เปลี่ยน
ค่ะ ไม่เปลี่ยนใจเป็นวะค่ะก็
ถ้า FC โทรมาก็ว่าบ่เปลี่ยน
ค่ะอ่าพี่น้องนะคะ
ให้ให้แล้วก็ให้เลย ปล่อยปล่อยเลยนะ
ใจใจพี่น้องพ่อถนอมก็ให้สุงวดสุงวดพี่น้องอ่ะยังแบบว่านี้
เออ เออ
ให้สุงวดสุงวดนะคะ
ทุกงวด ทุกงวด
ค่ะ สรุปตัวเลขนะคะ ของคุณพ่อถนอมนะคะ
เอา
ก็จะเป็นย้ำตัวเลขอีกครั้งนะพ่อสรุปว่าเลขวิ่ง
เจ็ดสามเจ็ดสองวิ่งเจ็ด
เจ็ดสาม เจ็ดสองวิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
ค่ะ มัน
เจ็ดสามเจ็ดสองวิ่งเจ็ด
มันซ้ำใดพ่อ
เออห้วยพันเปอร์เซ็นต์งวดนี่ก็
อ่า งวดนี้คุณพ่อมั่นใจหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม
อืม มันใจอืม
มาแน่
มาแน่
ค่ะ อ่าสำหรับใครที่ติดตามนะคะ
อืม
หาเลขวิ่งนะคะ ยังไม่เจอมาเอาที่นี่ได้เลย พ่อถนอมฟันธงเลขวิ่งเม็ดเดียวโคโลนะคะท่านผู้ชม
ครับ ถ้ามันใจข้างโตของเจ้าของเราเกตใส่เลย
อืมอย่าลืมเอาของเจ้าของจับเจ็ดของพ่อหนอมใส่
ได้เลย ใส่เลย ได้เลย
กลับเข้าไป
อ่า
ได้เลย
ได้เลย
เอาเจ็ดใส่
เอาเกตใส่อย่าลืมเกต
กลับเข้าไป ได้เลย
อย่าถิ่มเกต
ค่ะ
มาแต่ใสก็เอาแม่นๆเอาใส่กันเลย มันจังแน่นอน
อ๋อ ได้มาแต่ไซเอาตัวอื่นมาใส่กับเจ็ดเลยบอกค่ะพ่อ
เอาใส่กับเกตเลย
อ่า พี่ดอกอย่าลืมนะคะสุขให้มันสุขุสุขคนเนาะพ่อเนาะ
ได้ ครับ
จะได้ก็ขอบคุณคุณพ่อถนอมมากนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ครับ